เรื่องของการจอดบ้างนะฮะเขาบอก ยาน Eagle นะครับที่ลงไปสำรวจดวงจันทร์เนี่ย จริงๆตอนลงจอดเนี่ยเขาต้องมีไอพ่นเพื่อพยุงยานนะครับแต่ทำไมตอนลงจอดเนี่ยเขาถึงไม่เกิดแอ่งดวงจันทร์อย่างตอนที่ take off จากโลกเนี่ยโอ้โหระเบิดแบบเยอะมากนะตอนลงเนี่ยทำไมดูมันไม่เห็นมีอะไรเลยนะฮะ ไอฝุ่นของจากการฟุ้งกระจายของฝุ่นบนดวงจันทร์ก็ไม่เห็นเออมันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไร อันเนี้ย คำตอบง่ายเดียวคือเวลาเขาจอดเขาไม่ได้ลงแบบแนวดิ่ง เขาจะค่อยๆลงเขาจะเป็นแนวเรียกว่าไปตาม ระนาบของดวงจันทร์ก่อนอันนี้มีคลิปให้ดูเลยนะครับเป็นตอนที่ก่อนที่ยานอีเกิลจะสัมผัสกับพื้นดวงจันทร์เนี่ยฮะ
three hundred fifty feet down at four.
นี่คือเสียงของนีลอาร์มสตรองนะครับ
Altitude, velocity light.
เนี่ยฮะเขาจะกำลังจะ หา
Three and a half down,
ว่า
two twenty feet.
พื้นตรงไหนถึงจะลงได้ ปลอดภัย
Eleven forward, coming down nicely, two hundred feet.
ไม่มี หลุมไม่มีบ่อ
Four and a half down,
จะเป็นการ เดินทางไปในด้านแนวขวางก่อน
five and a half down. hundred feet, three and a half down, nine forward. Okay, seventy-five feet. Car's looking good, down a half. Six forward. sixty seconds. Lights on, forward, forward. forty feet down, two and a half. Picking up some dust. Straight shadow. Four forward, drifting to the right a little. thirty seconds. Forward, just
ตอนนี้พลังงาน เริ่มใกล้หมดแล้วก็เลยต้องตัดสินใจรีบลงแล้วนะ
contact light. Okay, engine stop.
อันนี้ลง แล้ว
We copy you down, Eagle.
ลงแล้วนะครับ
Houston, uh, Tranquility Base here. The Eagle has landed.
Tranquility Base Tranquility Base Eagle has landed อ่าพญาอินทรีโฉบพระสุธาแล้วแต่นี่คือพื้นบนดวงจันทร์อย่างที่เห็นชัดเจนก็คือเขาไม่ได้ลงแบบดิ่งอย่างนี้นะเขาค่อยๆไปอย่างนี้แล้วค่อยๆลงและอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ทำไมถึง มันไม่มีหลุมจากไอพ่นอะไรเลยเพราะว่า มันอยู่ที่แรงดึงดูดของดวงจันทร์นะครับก็คือเขาน้อยกว่าโลกเราถึงหกเท่า ดังนั้นไม่จำเป็นต้องใช้เรียกว่าไอพ่นจาก thruster ที่มันรุนแรงขนาดนั้นทำให้เกิดหลุมแอ่งแต่อย่างใดดังนั้นการลงของยานอีเกิลบนดวงจันทร์ก็เป็นไปอย่างนิ่มนวลไม่ได้เกิดแอ่งแต่อย่างใด อันนี้คือ คำถามว่ามันจริงหรือเปล่านะ